Hello everyone, today I want to cook บี บี คิว Asia นะคะ วันนี้โอจะมาทำหมาล่านะคะ ก็เป็นวิธีการทำง่ายๆนะคะ เพียงแค่มีผงหมาล่ากับวัตถุดิบ เพียงไม่กี่อย่างนะคะ เราก็ทำหมาล่าได้แล้ว เดี๋ยวเรามาตามดูกันนะคะว่าเครื่องและส่วนผสมมีอะไรบ้างนะคะ ค่ะก่อนอื่นเลยนะคะ โอมีผงหมาล่านะคะ ซึ่งซื้อมานะคะ เพียงแค่ผงชนิดนี้ชนิดเดียวนะคะ ก็สามารถทำหมาล่าทานได้บ่อยๆเลยนะคะ ที่ประเทศไทยมีขายนะคะ คือโอฝากเพื่อนซื้อนะคะ ก็เพื่อนก็หิ้วมาให้ด้วยนะคะ หมาล่าของมาจากเมืองจีนนะคะ ก็เราก็ใส่ผงหมาล่านะคะ น้ำตาลนะคะ เนยนะคะ น้ำมันงานะคะ ผงรสดีนะคะ แป้งข้าวโพดนะคะ แล้วก็น้ำหนึ่งแก้วกาแฟนะคะ นำไปตั้งไฟอ่อนๆนะคะ พอแป้งข้นเราก็ยกลงได้เลยนะคะ วัตถุดิบต่อไปนะคะ ก็มีเบคอนนะคะ เบคอนนะ สำหรับทำอาหารเช้านะคะ เบคอนนี้ไม่ใช่เบคอนลมควันนะคะ เป็นเบคอนเค็มเฉยๆนะคะ ก็จะอร่อยกว่านะคะในการทำ แล้วก็มีเนื้อหมูนะคะ ตามสะดวกเลยว่าชอบส่วนไหนนะคะ ชอบส่วนไหนก็ใช้ส่วนนั้นเลย แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ คือเห็ดเข็มทองนั่นเองนะคะ โอเค แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือปลาหมึกค่ะนะคะ เสร็จแล้วคราวหน้ารับประทานไหมคะ เดี๋ยวจะชิมให้ดูนะคะเพื่อนๆ ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้ก็ขอให้กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง ติชมเพื่อเป็นกำลังใจให้โอซีด้วยนะคะ If you like my next video, please follow me. Thank you.
ข้าวคลุกขมิ้นแล้วอบด้วยเนยนะคะ ทานกับหมาล่าร้อนๆอร่อยมากๆเลยนะคะเพื่อน มามาเดี๋ยวโอจะชิมให้ดูนะคะ คำแรกเลยค่ะ อืม อืม รสชาติกลมกล่อมนะคะ เพราะว่าหมาล่าเราปรุงมาดีแล้วนะคะเพื่อน คำที่สองนะคะ หอมมากเลยค่ะ อ้าม ชาที่ปลายลิ้นนะคะ เพื่อนคะ หากว่าท่านใดยังไม่เคยทานหมาล่า หามาทำให้ได้นะคะ บ๊ายบาย